สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆ ปลูกผักบุ้งจีนในตะกร้ากันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับผักบุ้งจีนกันก่อนดีไหมคะ ผักบุ้งจีนเป็นไม้ล้มลุกค่ะ เป็นผักใบสีเขียวที่หลายๆท่านชื่นชอบใช่ไหมคะ สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วก็เมนูหมูเกาหลียอดฮิต แกงส้มหรือทานสดๆ เป็นผักเครื่องเคียงก็ได้เช่นกันค่ะ เราสามารถปลูกไว้กินในครัวเรือนกันแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามภาพที่เห็นนะคะ ก็จะมีอายุได้ประมาณ 9-10 วันค่ะเพื่อนๆ วิธีการปลูกก็แค่เตรียมดินนะคะ ดินปลูกเนี่ยเราจะต้องผสมปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยมูลสัตว์ แล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ ใบก้ามปูหรือใบฉำฉานั่นเองค่ะ หรือเพื่อนๆจะไปซื้อดินปลูกจากร้านที่ขายต้นไม้ก็ได้ค่ะ นำดินมาใส่ในตะกร้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็หว่านเมล็ดผักบุ้งลงไปในตะกร้าค่ะ จากนั้นก็รดน้ำค่ะเพื่อนๆ แรกๆควรรดน้ำเช้าเย็นก่อนนะคะ การที่เราปลูกใส่ในตะกร้าเนี่ยนะคะ ดินจะไม่ค่อยอุ้มน้ำเท่าที่ควรค่ะ ไม่เหมือนกับการที่เราปลูกลงดินโดยตรงนะคะ ผักบุ้งเป็นพืชอายุสั้นนะคะเพื่อนๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยอีกนะคะ เพราะว่าในดินของเราที่เตรียมไว้ มีอาหารครบถ้วนแล้ว จากปุ๋ยมูลสัตว์ที่เราปรุงแต่งไว้นะคะ และอีกไม่กี่วันนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะได้ผักบุ้งจีนนำไปประกอบอาหารได้อย่างอร็ดอร่อยกันเลยทีเดียวค่ะ การปลูกผักบุ้งจีนในตะกร้าตามที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ สามารถปลูกผักบุ้งจีนเอาไว้เก็บกินได้อย่างชิลๆเลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ